ฉลองเปิดสาขาใหม่นะครับทุก500 บาทเอามาเล่นเกมชิงรางวัลกันได้นะวันที่ 20 ถึง 26 มิถุนายนนะครับตรงนี้เลยด้านหน้านะครับนี่ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ซีคอนบางแคนะครับ วันนี้เนี่ย grand opening ดองกินะ DonDonKi นี่ห้างยอดฮิต จากญี่ปุ่นนำมาเปิดแล้วนะครับผมอยู่ที่ชั้น 1นะครับ ว้าว วันนี้คนเยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในครับอะไรเด็ดอะไร ลดราคาโปรอะไรบ้างนะครับนี่รับกระเป๋าไปเอ้ยไม่ใช่ตะกร้า <laughs> ไปช็อปกัน นี่พลาดไม่ได้นะครับ มันเผาอร่อยอร่อยนี่ จัดมา นี่เป้าหมายของเรานะครับโฮมนมฮอกไกโด ลด 47% เหลือ 99 บาทไหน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 นี่ไง อ๋อ มีให้ชิมไหมครับนี่มีให้ชิมด้วย ว้าว อ๋อขอบคุณครับ มีให้ชิมด้วยโอเค เข้มข้นมาก ชอบอันนี้แหละ วันนี้เป็นวันแรกเปิดสาขาฝั่งธนครับ เป็นสาขาแรกเลยคนก็เยอะหน่อยนะดูคน แล้วแบบของก็ลดราคาเยอะครับเมื่อกี้นมก็ 47% เนี่ยนี่ ขนมกรุบกรอบอยู่ฝั่งนี้เยอะเลยคนเยอะมากครับ คนมาเยอะมากจนแบบรถเข็นหมดฮะตอนนี้รับตะกร้าได้อย่างเดียวผมนี่จะเอารถเข็นแล้วเพราะว่าถือของไม่ไหวเนาะ รถเข็นมาแล้วขอบคุณครับ
สามตะกร้าไปเลยครับเนี่ย
โอ้ขอบคุณมากครับ <laughs> ตามตะกร้าเลยขอบคุณครับ
เชิญได้เลยครับ
คนมุงมากตรงนี้เนื้อซากะนะครับ โปรโมชั่นเท่าไหร่โอ้399จาก650ว้าว โอ้ นี่นะครับ ลดราคากันนะครับดูสิโอ้น่ากินมาก โอ้ A5 วากิวจัดไปครับผม นี่ โอ้ของเราสองนะครับโอ้นี่ครับโอ้กี่ชิ้นครับเนี่ยเยอะเลย <laughs> โอ้นี่นะ700กว่าบาทกับ700กว่าบาทเนาะ โอ้นี่คือเนื้อแบบนี้เลยนะโอ้ดูลายดิ มา เนี่ยนะฮะของหลายๆอย่างก็ลดราคานะครับแบบ ขายออกเร็วมากคนจับแบบวางปุ๊บหมดวางปุ๊บหมดเลยฮะดูสิ อะไรอะไรอันนี้อะไรโอ้ ลิ้นวัวใช่ไหมจัดไปนี่โอ้โหวางปุ๊บหมดวางปุ๊บหมดนะมา เดี๋ยวพาดูก่อนนะ มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ข้าวหน้าเนื้อวากิว399นะครับ ข้าวหน้าลิ้นวัวย่างนี่299เนื้อวากิว159นะนี่ ว้าว คุโรบุตะ เอาไปทำชาบูอร่อยๆแน่เลย น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ดูดิ
นี่ไง
โอ้ ดูลายมันดิโอ้โห <laughs> น่ากินมาก
ตรงนี้เป็นเนื้อวากิว A5 หมดเลย
อ๋อ นี่นะครับโซนตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อวากิว A5 มีหลากหลายแบบให้เลือกตามนี้เลยนะนี่ดูสิ โอ้ อันนี้ราคานะครับก็นี่นะ550 440นะครับลองดู โซนนี้แบบว่าคนเยอะมากรอคิวกันเยอะมากนะครับ ไปดูซิเขาทำอะไรกัน นี่ด้านในก็ทำซูชิทำข้าวหน้าต่างๆนะครับ ยังไม่ออกมาเลยแต่ว่าคนรอกันเยอะมากเลยดูสิ โอ้ คือถ้าออกมาปุ๊บก็หยิบกับจับใส่ตะกร้ากันเลยอ่ะดูสิ อันนี้นี่คือหมดแล้วนะเนี่ยโอ้โห อันนี้ครับเป็นซูชิ โอโทโร่ โอ้ โหน่ากินมาก ตรงนี้จะเป็นโซนซูชินะครับนี่ ห้ามพลาดเลยนะครับซูชิหน้ารวมต่างๆนะครับเดี๋ยวดูราคาเบื้องต้นนะ199 399นะครับ199มี99 บาทก็มี ตรงนี้มีวิธีทานซูชิด้วยนะครับ ใช้ตะเกียบ เอาวาซาบิวางลงนะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กินนะครับ นี่ enjoy มีรสเผ็ดเล็กน้อยนะวาซาบินะครับ ก็คือขจัดกลิ่นคาวของปลาได้ด้วยนะ นี่ ขายดีมากๆเลยทุกคน เอาเป็นว่าของลดราคาเยอะเยอะครับ แล้วก็ของน่ากินมากนะครับ ของสด มีทั้งปลาซูชิ หรือสาหร่ายก็มีนะฮะ ลองมาเลือกกันดูนะ วันแรกคนจะเยอะนิดนึง นี่มาถึงตรงนี้ก็เป็นพิตาชิโอนะครับ วาซาบิ199 บาทนะครับ นี่ ส่วนฮิตนะครับเมื่อก่อนเป็นของฝาก ใครไปญี่ปุ่นซื้อตัวนี้เลย นอน อันนี้ก็เป็นโซนเสื้อผ้านะครับ มีกระเป๋า มีอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ อันนี้เป็นแบบใส่แล้วเย็นนะครับ399นะ มีถุงเท้าด้วยนะครับ ถุงเท้าใส่แล้วเย็นนะ นี่ ราคา299นะครับ โอ้คนเยอะมาก โซนต่อไปนะครับ ดูให้ดีนะครับผม
ซื้อเบียร์ซัปโปโรหน่อย
ว้าว39 บาทนะครับ นี่ก็39 บาทนะ เดี๋ยวพาดูต่อไปนะ859นี่ ราคาตามนี้เลยนะ ถ้าใครมองหาอยู่ราคาตามนี้นะ โอ้โห เพียบเยอะมาก ออกมาเลือกดูกันเนาะ นะขนาดกระทัดรัดก็มีนะฮะ249นะครับ อ่ะ โซนตรงนู้น โซนแช่เย็นนะครับ ว้าว ราคาตามนี้นะครับ นี่ โอริออน ได้กินที่โอกินาวาถูกใจมาก ซัปโปโร อ่ะ น้ำดื่มต่างๆก็มีนะเพิ่มเยอะเยอะเยอะมาก นี่199นะครับ เป็นชีส อร่อยนะเนี้ยแบบนี้นะ199 บาทนะครับ แล้วก็มีแบบ คล้ายๆทาโร่บ้านเก่าแต่มันเป็นอบกรอบนะ อร่อยอร่อยนะครับ39นี่อันนี้ กับแกล้มอย่างดีนะ65 บาทนะครับ นี่ โซน figure นะครับ นี่เด็กๆน่าจะชอบนะครับ นี่ไว้ผมต้องตัวนี้เลยนะฮะ ซูเปอร์ไซย่าด้านในนะอ๋อ เยอะเลย กันดั้มก็มีนี่ สาวกกันดั้มนะครับ ผมมีกระทะนะครับ ปิ้งย่าง ว้าว เกี๊ยวซ่าลดราคาทุกคน โอ้ ขายดีมาก โอ้โห ขายดีมากเลย
โอ้ยเค็มอ่ะ
<laughs>
จะเค็ม
โซนเครื่องออกกำลังกายก็มีนะครับ ดูสิ ประมาณในโซนแคมปิ้งนะ มีเตาแก๊ส เอ้ย มี ใช่ มีแก๊ส มีถังน้ำแข็งนะครับ 3 ชิ้น 199 บาทนะครับ มีถังน้ำแข็งด้วย ถังน้ำแข็งนี่ 799 บาท 799 นะ ตามนี้นะ มีชุด 3,299 นะ 1 มีที่นั่ง แล้วก็มีโต๊ะ มีเก้าอี้นะครับ นี่แบบนี้นะ ให้ดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอ้ย ตรงนี้เป็นโซนสวรรค์ของสาวๆแน่เลย แบบพวกเครื่องสำอาง บิวตี้ อะไรต่างๆนะฮะ มีน้ำยา นี่ ผมจะพาเดินดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้เป็นที่รองนั่ง อ๋อ เบาะรองนั่ง นุ่มๆเนาะ มีหมอนก็มี 899 นะฮะ นี่เป็นโซนแบบเครื่องนอนนะครับ นี่นะ อ๋อ 99 บาท 199 199 โอ้ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นเหมือนน้ำเชื่อมอะค่ะรสพีชกับรสสตรอเบอรี่ค่ะนำไปผสมกับนมจืดอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็จะได้เป็นแบบ พุดดิ้งโยเกิร์ตอะ
อ๋อ เป็นพุดดิ้งโยเกิร์ต
ใช่
อ๋อ
เป็นโยเกิร์ตอะค่ะรสพีชอะค่ะจะมีเนื้อผลไม้มาให้อย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
ค่ะชิมได้
นี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะอันนี้กล่องละ59
อันนี้กล่องเท่าไหร่นะครับ
บาทค่ะจัดรายการโปรอยู่ค่ะ
59 บาท ว้าวโปรอยู่นะ
ใช่
เป็นพุดดิ้งโยเกิร์ตนะครับนี่
ค่ะ
ตอนนี้เป็นโซนเครื่องปรุงนะครับ59 บาท99 บาทก็มีนะเป็นข้าวญี่ปุ่นก็มีนะทุกคน ให้ดูคร่าวๆนะ ดูราคานะครับ นี่199นะครับ2 กิโลนะ269ก็มีนะครับนี่ เดี๋ยวเขาบอกว่าเป็นตำนานใช่ไหมฮะอ๋อตำนานสบู่ก้อนอ๋อ
ใช่ค่ะตำนานสบู่ก้อน
อันนี้ก้อนละ25 บาทอ๋อจาก50 บาทว้าว เป็นสบู่
หรือน้ำนม
น้ำนมเหรอโอ้ สบู่ก้อน
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณ
ล้างหน้าล้างตัวได้เลยดูสิ ตรงนี้เป็นโซนราเมงแล้วก็ บะหมี่นะครับเพียบเลยเดี๋ยวพาไปดูนะ นี่ นิชินในตำนานนี่จัดโปรอยู่นะ6ครับฟรีกระเป๋านี่ อ๋อ ทำนี้นะ ครับ หนูเรื่องครับ16 บาทนะครับ โอ้ ไก่เผ็ดซอสเกาหลีก็มี18 บาท นี่ตำนานราเมงข้อสอบนะครับก็มีนะครับซื้อไปได้นะซื้อไปทำเองนะไปทำข้อสอบเอง799 บาท แพ็ค5 เส้นอ๋อเป็นแบบนี้5 เส้นนะฮะ799 บาทนะครับ ราเมงข้อสอบในตำนาน อันนี้เป็นเส้นไปทำเองก็มีนะราเมงมิโซะนะครับ ต้ม3 นาทีก็ได้แล้ว129 บาทนะครับเป็นแบบนี้เลย อ๋อมีน้ำซุปให้พร้อมอ๋อแบบนี้นะฮะ โอ้ยเยลลี่ white peach 59 บาทนะครับ น่ากินน่ากิน เป็นแบบนี้นะครับ white peach เป็นเยลลี่นะ โซนนี้อลังการแบบขนมญี่ปุ่นนะครับเยอะมากครับทุกคนโอ้โห เลือกกินไม่ถูกเลยจริงๆนะฮะ เนี่ยทั้งเยลลี่ทั้งขนมเค้กกรุบกรอบนี่ คุกกี้สอดไส้ชาเขียวอันนี้อร่อย89 บาทนะ มาลองกันนะครับ นี่โซนพวกโฟมล้างหน้าอะไรเงี้ยสำหรับผู้หญิงนะสาวๆผู้ชายก็ใช้ได้แหละ109 บาทนะครับ ดูสิ เยอะมาก นี่ไง อย่าง Perfect Whip ตัวนี้ก็169 บาทนะครับ แล้วก็มาชำระนะครับโอ้ตอนนี้เลขไหลไปที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> ไปเรื่อยๆ ได้ซีคอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Lekaround ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นี่ได้รางวัลมาแล้วอะไรเอ่ย ถุงผ้า